Hi Hi ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเพลงจุฬา สำหรับวันนี้เป็น Day เจ็ด แล้วนะคะ วันที่ เจ็ด กับภาคตัดกรวย ซึ่งเราจะมาต่อโจทย์ปัญหาสมการวงรีสองที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดกำเนิด ศูนย์ ศูนย์ เหมือนเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูเพลงทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลองดูกันเลยอ่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูโจทย์ปัญหา อี พี หนึ่ง เกี่ยวกับวงรีต้องย้อนกลับไปดูวันที่หกก่อนนะคะ เดี๋ยวครูเพลงทวนสูตรของวงรีให้นะคะ วงรีของเราเนี่ยเราจะถือว่าตอนนี้เราเรียนที่จุดศูนย์กลางศูนย์ศูนย์อยู่ก่อนนะคะลูก เราจะมีวงรีด้วยกันทั้งหมดสองเวอร์ชันคือวงรีนอนกับวงรีตั้งนะคะสำหรับวงรีนอนสังเกตนะแกน x เราขนานกับแกน x ดังนั้นหน้าตาสมการจะเป็น x กำลังสองส่วนด้วยพี่เบิ้มคือ a กำลังสองใครที่ไม่เคยฟังพี่เบิ้มแสดงว่ายังไม่ได้เรียนก่อนหน้านะคะ ย้อนกลับไปดูด่วน บวกกับ y กำลังสองส่วนด้วย b กำลังสองมีค่าเท่ากับหนึ่งค่ะ อันนี้คือน้องวงรีนอน อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปดูวงรีตั้งกันนะคะ เปลี่ยนมาสมการวงรีตั้งแกน x ขนานกับแกน y ดังนั้นพี่เบิ้มของเราจะอยู่ใต้ตัวแปร y หนูจะได้หน้าตาสมการเป็น x กำลังสองส่วนด้วย b กำลังสองบวกกับ y กำลังสองส่วนด้วย a กำลังสองมีค่าเท่ากับหนึ่งค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปลองดูโจทย์ปัญหากันไหมคะ ไปยัง go สำหรับวันนี้นะคะ ข้อที่สิบเจ็ดของเรานะ คือเราจะมาหาจุดโฟกัส แล้วก็ให้ทุกคนเขียนกราฟของวงรี อ่า ไม่ถามจุดอื่นเลย เราจะเอาจุดโฟกัสกับกราฟของวงรี แต่สมการของวงรีหนูดูในหน้าตาแปลกไหมคะ สิบหก x กำลังสองบวก เก้า y กำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮ้ย ฝั่งขวามือเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ได้ยังไง ปกติย้อนกลับไปก่อน ฝั่งขวามือของเราเป็นเลขหนึ่งอย่างเดียว แสดงว่าโจทย์ของ episode นี้เราต้องมีการจัดรูปค่ะลูก แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่าลืมว่าจุดศูนย์กลางของเราจะอยู่ที่พิกัดศูนย์ ศูนย์นะ อ่ะ ทุกคนคะ สมการวงรีเนี่ย ตอนนี้เรายังบอกไม่ได้ว่าเป็นวงรีนอนหรือวงรีตั้ง ดังนั้นครูเพลงขึ้นไว้ทั้งสองฟอร์ม จะให้ทุกคนสังเกตว่าขวามือเราต้องเป็นเลขหนึ่ง ทีนี้ เราจะบอกเทคนิคลัดกันค่ะ ให้ทุกคนดูนะคะลูกว่าถ้าสัมประสิทธิ์หน้า x กับหน้า y สองตัวนี้คูณกัน เห็นสีฟ้าไหมคะ x คือสิบหก y คือเก้า ถ้าสองตัวนี้คูณกันเท่ากับฝั่งขวามือ เราสามารถลัดได้ค่ะ เราจะได้เป็นเอาสัมประสิทธิ์ หน้า x มาไว้ใต้ตัวแปร y กำลังสอง สัมประสิทธิ์หน้า y กำลังสองมาไว้ใต้ตัวแปร x กำลังสองแทนดังนี้ค่ะ และฝั่งขวามือลูกจะกลายเป็นหนึ่งทันที อ่า อันนี้คือเทคนิคลัดนะคะ ถ้าหน้า x กับหน้า y สีฟ้าสองตัวคูณกันเท่ากับฝั่งขวามือจำไว้นะ สิบหกคูณเก้าได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เราสามารถไขว้สัมประสิทธิ์ได้เลยค่ะ เพื่อทำให้ฝั่งขวามือได้เป็นหนึ่งทันที ลูกจะได้เป็น x กำลังสองส่วนด้วยเก้าแทน บวกกับ y กำลังสองส่วนด้วยสิบหกแทนมีค่าเป็นหนึ่งค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ทุกคนคะพอจะบอกได้ไหมว่าเป็นสมการวงรี วงรีตั้งค่ะเฉลยขึ้นก่อนนะคะ คือสังเกตดีพี่เบิ้มของเรา สิบหก ยกกันไอ้สิบหก ของเรานี่นะคะ ตัวใหญ่กว่า อยู่ใต้ตัวแปร y กำลังสอง แสดงว่าแกน x ต้องขนานกับแกน y ก็คือเป็นสมการวงรีตั้ง พอเราจับหลักได้แล้วว่าเป็นสมการวงรีตั้ง เดี๋ยวเราจะมาหาจุดโฟกัสกันค่ะ อ่ะ สิ่งที่เราได้มาแสดงว่าพี่เบิ้มคือ a กำลังสองเป็น สิบหก ดังนั้นเก้าเนี่ยจะกลายเป็นก้อนน้อง b กำลังสองแทน จริงไหมคะ ดูตามฟอร์มสมการวงรีตั้งนะ ดังนั้น a ตัวเดียวจะเหลือแค่สี่ b ตัวเดียวจะเหลือแค่สาม แต่ใครเดวครูเพลงครูเพลงไม่แทนอย่างนั้นค่ะ เราจะหาค่า c จากความสัมพันธ์คือเอาก้อนทั้งก้อน a กำลังสองมาเลย เท่ากับก้อนทั้งก้อน b กำลังสองบวก c กำลังสอง ลูกก็แทน a กำลังสองด้วยสิบหกปึ้ง b กำลังสองแทนที่ด้วยเก้าไปปึ้ง แล้วแก้หาค่า c กัน c กำลังสองเราจะเหลือเท่าไหร่คะ เจ็ดใช่ปะดังนั้น c เดียวตบกำลังสองกลายเป็นรูทเจ็ดตอนนี้หนูได้ c มาแล้วคือระยะโฟกัส เราเอาไปวาดรูปเพราะว่าเขาต้องการจุดโฟกัสกับการวาดกราฟ เริ่มกันที่จุดศูนย์กลางศูนย์ศูนย์เลยค่ะ วงรีตั้งนะ หนึ่ง จุดศูนย์กลางศูนย์ศูนย์ เราลากเส้นแนวตั้งเลย เราวัดระยะ c คือรูทเจ็ดแสดงว่าขึ้นก็รูทเจ็ดลงก็รูทเจ็ดหนูจะได้จุดโฟกัสจุดแรกเป็นขึ้นปึ้งค่า y เปลี่ยนนะคะ จากศูนย์ ศูนย์เป็น f ศูนย์ เจ็ด กับลงมานะคะ เป็น f ศูนย์ติดลบเจ็ดนะคะ มีลบอยู่ข้างหน้าด้วยนะคะลูก และรูปที่เกิดขึ้นก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ จริงๆจะหาจุดย่อก็ได้นะคะ แต่ครูเพลงอาจจะไม่ได้โฟกัสอะไรกับมันมาก เพราะว่าเขาต้องการแค่รูปของวงรี แต่อันนี้แถมให้นะคะอ่ะเราได้ว่า a กำลังสองคือสิบหก a เดียวจะเป็นสี่ใช่ป่ะ หนูก็ใส่จุดยอดจุดบนก็เป็นศูนย์ สี่ จุดล่างก็เป็นศูนย์ลบสี่ได้เหมือนกันนะคะ ครบถ้วนกระบวนการสำหรับวงรีตั้งในข้อแรกของเรา ถ้าใครเริ่มคล่องแล้วนะคะ ไปลองต่อกันในข้อถัดมาข้อสุดท้ายของสมการวงรีที่จุดศูนย์กลางศูนย์ศูนย์นะคะ บอกว่าหาจุดโฟกัสเหมือนเดิม แล้วก็เขียนกราฟเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนหน้าตาใหม่เป็น สิบหก x กำลังสองบวก สามสิบหก y กำลังสองเท่ากับ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก อ่ะ จำได้ไหมคะว่าเราจะเริ่มต้นจากอะไรเอ่ย สังเกตสัมประสิทธิ์ก่อนต้องจัดรูปก่อนถูกต้องไหมสัมประสิทธิ์เอ่อสัมประสิทธิ์แล้วหนึ่งสัมประสิทธิ์หน้า x คือ สิบหก นะคะ สัมประสิทธิ์หน้า y คือ สามสิบหก สีฟ้า สอง ตัว สิบหกคูณสามสิบหก ได้ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก พอดีเป๊ะเลยนะคะลูก เพราะฉะนั้นแล้วเราสามารถใช้เทคนิคไขว้ได้เลย เอาใต้อะเอาหน้า x ไปไว้ใต้ y เอาหน้า y มาไว้ใต้ x ลูกจะได้เป็น x กำลังสองส่วนด้วย สามสิบหก แทน บวกกับ y กำลังสองส่วนด้วยไขว้มา สิบหก แทน มีค่าเป็น หนึ่ง ค่ะ จบแล้วค่ะ แสดงว่าพี่เบิ้มของเราจะได้เป็นน้องตัวไหนคะ สามสิบหก หรือ สิบหก เอ่ย อ่า สามสิบหก คือน้อง a กำลังสอง เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ อันเนี้ยสามสิบหก เนี่ยอยู่ใต้แกน x เป็นวงรีนอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องตัวใหญ่นะ เราได้ว่า a กำลังสองคือ สามสิบหก และ b กำลังสองก็จะกลายเป็นตัวเล็กคือ สิบหก เดี๋ยวเราจะหาค่า c เหมือนเดิมค่ะ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องแก้หาค่า a เล็ก b เล็กตัวเดียวก่อนก็ได้นะคะ แทนทั้งก้อนลงไปในความสัมพันธ์ ลูกจะได้เป็น สามสิบหก ฝั่งนี้เท่ากับน้อง b กำลังสองคือ สิบหก บวกกับ c กำลังสอง ย้ายสมการแก้ไปสุดท้าย c กำลังสองคือ ยี่สิบ c เดียวคือรูทยี่สิบ หรือปลดรูทออกมากลายเป็นสองรูทห้านะคะ พอเราได้แล้วจำได้ไหมลูกเมื่อกี้เป็นสมการวงรี วงรีนอนนะคะ เราก็เริ่มเลย เริ่มจากใส่จุดศูนย์กลางปึ้ง แล้ววาดแกนแนวนอน ซึบ ครูเพลงเสียบทุกอย่างไว้เหมือนเดิม ศูนย์กลางศูนย์ศูนย์ c คือระยะสองรูทห้า เพราะฉะนั้นแล้วโฟกัสก็จะอยู่บนแนวนอน ขยับไปทางซ้ายสองรูทห้า ขยับไปทางขวาสองรูทห้า โฟกัสซ้ายจึงกลายเป็นค่า x เปลี่ยนค่ะ ติดลบสองรูทห้า คอมมาศูนย์ โฟกัสฝั่งขวาค่า x ก็เปลี่ยนกลายเป็นสองรูทห้า คอมมาศูนย์ อ่ะ ถ้าเกิดใครที่อยากได้จุดยอดครูเพลงแถมให้นะคะ เรามีว่า a กำลังสองคือ สามสิบหก แสดงว่า a เดียวจะมีค่าเหลือแค่ หก เพราะฉะนั้นแล้วจาก center ศูนย์ ศูนย์ จะได้ vertex ฝั่งซ้ายคือ ลบหก ศูนย์ กับ vertex ฝั่งขวาคือ หก ศูนย์ นั่นเองค่ะ จบไปเรียบร้อยนะคะสำหรับสมการวงรีที่จุดศูนย์กลาง ศูนย์ ศูนย์ กับโจทย์ปัญหาเรา สอง episode เต็มๆนะคะ ถ้าเกิดใครอยากเรียนสมการของวงรีที่จุดศูนย์กลางเปลี่ยนเป็น เอช เค อย่าลืมติดตาม อี พี ถัดไปนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้เกี่ยวกับวงรีก่อนหน้าด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย